เมื่อก่อนเราเป็นคนแข็งแรงเนาะไม่คิดว่าจะเป็นคนป่วยอย่างนี้ แต่พอมาป่วยแล้วก็ได้ประกันสังคมเนี่ยค่ะช่วยเหลือตลอดตั้งแต่ค่ายาค่ารักษาค่าพยาบาลค่ารถไปหาหมอก็ขอบคุณประกันสังคมค่ะประกันสังคมนี่ ดีที่สุดแล้วค่ะ
ด้วยความห่วงใยผู้ประกันตนที่เจ็บป่วยทุพพลภาพ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นายสุทธิสุดโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน นายทศพลกิตตวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม และนายธวัชชัยศรีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม และนักกายภาพบำบัดจากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาค 2 จังหวัดระยอง ได้เดินทางเข้าเยี่ยม นางกาญจนาสิทธิ์ขุนทศ ผู้ประกันตนมาตรา 39 อายุ 61 ปี เจ้าหน้าที่ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครราชสีมา ทุพพลภาพจากการเจ็บป่วย แขนขาซีกซ้ายอ่อนแรง ย้ายมาพักรักษาตัวที่จังหวัดชลบุรี โดยมีสามีและครอบครัวคอยดูแลอย่างใกล้ชิด สำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินทดแทนการขาดรายได้เดือนละ 2,400 บาทตลอดชีวิต โอกาสนี้โครงการสปส.มอบสุขได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการดำรงชีวิต และเป็นกำลังใจให้คุณกาญจนาฟื้นตัวได้ในเร็ววันค่ะ
ประกันสังคมเนี่ย เราเวลาพวกที่ส่งเบี้ยส่งประกันสังคมมาเนี่ยเวลาเกิดเหตุอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะมีระบบการตรวจสอบที่จะเข้าไปทันที แล้วก็ยิ่งแจ้งสิทธิ์มาเนี่ยข้าราชการของจังหวัดแต่ละคนเนี่ยเขาก็เต็มใจเต็มที่เพราะเราให้นโยบายไปแล้วว่า เราต้องดูแล พวกท่านเหมือนกับครอบครัวอยู่แล้วฮะ
ในปัจจุบันมีลูกจ้างผู้ประกันตนที่ใช้สิทธิ์กรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคมทั่วประเทศจำนวน 16,672 คน และมีการจ่ายเงินทดแทนแล้วเป็นจำนวนเงิน 1,046 ล้านบาท